ต่อเนื่องจากในคลิปก่อนหน้าที่พี่ปิงทำไปนะครับคือเรื่องของการใช้คำศัพท์คำว่า 社牛 เนาะมีจีเจท่านหนึ่งนะฮะพิมพ์คำถามเข้ามาถามนะครับว่าคำว่า 社牛 ที่แปลว่าคนที่เข้าสังคมเก่งเนี่ยมันมีคำตรงกันข้ามไหมมาดูกันเลยครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคำว่า 社牛 เนี่ยจริง ๆ มันก็คือเป็นการพูดถึง extrovert หรือว่าชอบเข้าสังคม ซึ่งก็มาจากคำว่า 外向 นั่นเอง และแน่นอนนะครับในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าเราต้องการจะพูดว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ introvert ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าสังคม มันก็จะมีคำตรงกันข้ามเหมือนกัน ทีนี้เราเทียบเคียงกันเลยนะฮะ 社牛 คือ extrovert introvert เราจะใช้คำว่า 社恐 นั่นเอง และแน่นอนนะครับความหมายของมันก็คือตรงกันข้ามเลย คือหมายถึงว่าคนที่กลัวการเข้าสังคม ทีนี้นะครับพี่ปิงแยกรากคำศัพท์เอาไว้ให้ดังนี้นะฮะที่มาที่ไปของมันก็คือมาจากคำว่า 社交 เช่นกันเลยนะฮะที่แปลว่าการเข้าสังคม และคำว่า恐 ก็จะมาจากคำว่า恐惧 ที่แปลว่ากลัวนะครับทีนี้พี่ปิงมีตัวอย่างประโยคการใช้งานเอาไว้ให้ ดังนี้นะครับ由于社恐，他总是尽。